ตัวกลางของแสง EP 4แรงและพลังงาน วิทยาศาสตร์ชั้นป.4 คุณครูลัดดาวัลย์สวัสดีค่ะ ภาระงาน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ตัวกลางของแสง ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายเล่ม